สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญพญาครุฑท้าวเวสสุวรรณนะครับมหายันต์พันคาถามหาเวทนะครับ รุ่นรวยมหาศาลนะครับผม ของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับผม พระราชมงคลวัชราจารย์ นะครับท่านเจ้าคุณพัฒน์หรือหลวงพ่อพัฒน์ของเราเอง นะครับเหรียญนี้เป็น นะพญาครุฑด้านหน้าพญาครุฑด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับสวยสดงดงามจริง แต่เหรียญใหญ่นะครับหนาปึกเผื่อหนาปึกปักใครชอบแบบเหรียญหนาๆนะครับดีนะครับส่วนใหญ่ผู้ชายจะชอบกันเยอะนะเหลี่ยมห้อยสวยนะครับผมเวลา ออกงานออกเงินอะไรต่างๆสวยสดงดงาม พญาครุฑท่านก็เป็น นะครับ มหาเทพนะครับที่พระนารายณ์ นะท่าน ให้สถานภาพเท่ากันเลยนะฐานะเท่ากัน พญาครุฑก็ประมาณตนนะครับพระนารายณ์จะเสด็จไปไหนท่านก็จะนะครับเป็นยานพาหนะเป็นพาหนะของพระนารายณ์ นะครับจะเป็นพาหนะพระนารายณ์ตลอด นะครับเหรียญสวยนะครับมีสารพัดยันยันตะบอง ยันอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเหรียญนี้นะครับ ที่ถือนี่เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผมอัลปาก้าลงยาแดงสวยนะครับผม นะข้างหลังก็เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณนั่นก็เป็นจตุ โลกบาลนะครับที่มั่งคั่งด้วยทรัพย์สินสินทรัพย์แล้วก็ นะครับ ภูตผีปีศาจเกรงกลัว นะครับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ ควรจะมีสิ่ง วัตถุมงคลบูชาแล้วก็ช่วยจะเล่นกำลังใจอย่าง ด้านหลังท้าวเวสสุวรรณนี่ดีนะครับแล้วก็ข้างหลังก็มีครุฑก็มียันเพียบเลยนะครับ อิติปิโสรัตนมาลาต่างๆเยอะแยะไปหมด นะครับยันกรอบเพชร นะครับ ตรงนี้นะครับหมายเลข115นะครับผมนะครับข้างบนนี้มีเลเซอร์โค้ดตรงนี้ เห็นนะฮะ115สวยงดงาม มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ กล่องเดิมๆพญาเหรียญพญาครุฑมหายันต์พันพระคาถามหาเวทรุ่นรวยมหาศาล นะครับ ซองนะฮะ สร้างเพียง150 เหรียญเท่านั้นเองนะครับหายากนะครับผม หายากมาก นะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับ